หนังสือ เดอะเมจิก ของ รอนด้า เบิร์น วันที่สี่ สุขภาพมหัศจรรย์ สุขภาพคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต แต่เรากลับไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพเลย เวลาเดียวที่คนส่วนใหญ่นึกถึงสุขภาพก็คือ เมื่อเจ็บป่วย จากนั้นเราจึงตระหนักได้ว่า หากสุขภาพไม่ดีแล้วเราก็ไม่เหลืออะไรอีกเลย มีสุภาษิตอิตาลีบทหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่า ถึงความเป็นจริงที่เกี่ยวกับสุขภาพสำหรับพวกเราส่วนใหญ่ดังนี้ ผู้ที่มีสุขภาพดีถือว่ามั่งคั่ง แม้เขาจะไม่รู้ตัวก็ตาม ขณะที่เราแทบไม่คิดถึงเรื่องสุขภาพเป็นเวลานาน เวลาเราสบายดี คุณจะเข้าใจถึงความเป็นจริงในถ้อยคำที่ว่า นั้นแม้แต่ความเจ็บป่วยด้วยโรคธรรมดาธรรมดา อย่างไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ และถูกบังคับให้ต้องนอนพักเป็นเวลา เวลาไม่สบาย ทั้งหมดที่คุณต้องการก็คือ ขอให้รู้สึกดีขึ้น ไม่มีอะไรอื่นสำคัญไปกว่าสุขภาพดีๆของคุณกลับคืนมา สุขภาพคือพรสวรรค์ของชีวิต เป็นอะไรที่คุณได้รับและได้รับมาอย่างต่อเนื่องในแต่ละวัน นอกเหนือจากสิ่งอื่นๆที่เรายอมทำเพื่อให้มีสุขภาพดีก็คือเราต้องสำนึกรู้ถึงสุขภาพของเรา เพื่อจะได้รับสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง จงจำเอาไว้ว่า ผู้ที่สำนึกรู้คุณถึงสุขภาพ มาจากการได้รับขึ้นมากจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่สำนึกนึกรู้คุณสุขภาพน้อย จะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย คุณอาจจะเคยรู้จักคนที่เลือกใช้ชีวิตอย่างใส่ใจสุขภาพ แต่สุขภาพก็ยังแย่อยู่ การให้การขอบคุณสุขภาพเพื่อให้ได้รับสุขภาพที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อคุณสำนึกรู้คุณถึงสุขภาพ ไม่เพียงแต่จะรักษาสุขภาพดีๆของคุณในปัจจุบันให้คงอยู่ ในขณะเดียวกัน คุณกำลังทำให้ความมหัศจรรย์เดินหน้า เพื่อเพิ่มพูนความมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น คุณจะเริ่มเห็นการพัฒนาสุขภาพของคุณเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนด้วย อาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ขี้แมลงวัน รอยแผลเป็น หรือรอยอะไรก็ตาม จะเริ่มหายไปอย่างน่ามหัศจรรย์ คุณจะสังเกตได้ถึงพลัง ความมีชีวิตชีวาและ ความสุขที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดังที่จะได้เรียนรู้ในการอ่านถัดจากนี้ ตลอด ปฏิบัติการสำคัญ การสำนึกรู้คุณเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่ดีของ คุณพัฒนาสายตากับ การได้ยิน และประสาทสัมผัสทางปากไปพร้อมๆ กับทุกหน้าที่ในร่างกายได้ และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นดุจ สิ่งมหัศจรรย์ คุณสำนึกรู้คุณในสุขภาพไปถึงระดับไหน สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้น อย่างน่ามหัศจรรย์ ในระดับเดียวกัน และ คุณไม่ได้สำนึก รู้คุณถึงระดับไหน สุขภาพของคุณก็จะ เลวลงไปในระดับเดียวกัน การมีสุขภาพดี โดยสุขภาพที่เสื่อมถอยลงก็หมายถึงพลัง ความมีชีวิตชีวา ภูมิต้านทาน ความคิดความอ่าน และ ทุกๆบทบาทหน้าที่ของร่างกายและจิตใจ อ่อนแอลง การสำนึกรู้คุณ ถึงสุขภาพ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่า คุณจะได้รับสุขภาพที่ดีขึ้น ให้ได้ สำนึกรู้คุณอย่างต่อเนื่อง และในขณะเดียวกันก็จะ ลบล้างความตึงเครียด ที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจ การศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แสดงให้เห็นว่า ความตึงเครียดเป็นรากฐานของโรคภัยอย่างมากมาย การศึกษายังเปิดเผยถึง สาเหตุด้วยว่า ใครที่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ จะบำบัดรักษาได้เร็วกว่า และเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตยืนยาวกว่า ถึงเจ็ดปีด้วยกัน คุณดู จากสภาวะ ของสุขภาพคุณตอนนี้เลยก็ได้ คุณสำนึกรู้คุณเพียงใด คุณควรจะรู้สึกตัว ทุกๆวัน ถ้ารู้สึกหนักๆและ รู้สึกเหมือนต้องใช้ความพยายามอย่าง เหลือเกินในชีวิตจึงจะผ่านไปได้ หรือ ถ้าคุณไม่รู้สึก อ่อนเยาว์กว่าวัย นั่นก็แปลได้ว่า คุณกำลัง อยู่ในสุขภาพที่เสื่อมโทรมลง สาเหตุสำคัญ อย่างหนึ่งในการสูญเสียความมีชีวิตชีวาและความกระฉับกระเฉง นี่ก็คือ การขาดการสำนึกรู้คุณ แต่ทั้งหมดนั้น กำลังจะเปลี่ยนไป เพราะคุณกำลังจะใช้พลังมหัศจรรย์ ของการสำนึกรู้ เพื่อสุขภาพร่างกายของคุณนั่นเอง ปฏิบัติการเพื่อสุขภาพอันมหัศจรรย์ เริ่มต้น โดยการอ่านย่อหน้าเกี่ยวกับสุขภาพและ ร่างกายของคุณต่อจากนี้ให้ละเอียด หลังจากคุณอ่านบรรทัดที่เป็นตัวเอง ที่ว่าด้วย ส่วนต่างๆของร่างกายคุณทีละส่วน ให้หลับตาลง แล้วท่องบรรทัด ตัวเองนั้นในใจ รู้สึกสำนึกรู้คุณให้มากเท่าที่ จะทำได้ เพื่อส่วนนั้นของร่างกายจำไว้ว่า เมื่อคุณคิดถึงเหตุผลว่าทำไม คุณจึงสำนึกรู้ ก็จะช่วยให้คุณรู้สึกสำนึกรู้ อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น และ ยิ่งรู้สึกซึ้งมากขึ้นเท่าใด คุณก็จะรู้สึกและเห็นผลที่เกิดกับ ร่างกายอันน่าอัศจรรย์ได้เร็วยิ่งขึ้นเท่านั้น การคิดถึงขาและเท้าทั้งสองข้างของคุณ ซึ่งเป็นอวัยวะ สำคัญที่ช่วยให้คุณไปไหนมาไหนในชีวิตนี้ คิดถึง ทุกสิ่งที่คุณทำให้ ขาทำ อย่างการทรงตัว การยืน การนั่ง การออกกำลังกาย การเต้นรำ การปีนบันได การขับรถ และ ยิ่งกว่านั้น ทั้งหมดก็คือ ปาฏิหาริย์แห่งการเดิน ขาและเท้าของคุณทำให้คุณได้เดินไปรอบบ้าน เดินไปห้องน้ำ เดินไปห้องครัว เพื่อไปหยิบเครื่อง และ เดินไปขึ้นรถ ขาและเท้าของคุณช่วยให้คุณเดินไป รอบๆร้านค้าต่างๆ เดินไปตามท้องถนน เดินเข้าไปในสนามบิน และเดินไปตามชายหาด ความสามารถในการเดิน ให้เสรีภาพ เราเพื่อเพลิดเพลินไปกับชีวิต จงกล่าวว่า ขอบคุณขาและ เท้าทั้งสองของฉัน และต้องหมายความอย่างที่กล่าวจริงๆด้วย คิดถึงแขนและ มือทั้งคู่ของคุณ และ สิ่งของจำนวนมากขนาดไหนที่คุณหยิบจับและถือไว้ในมือในหนึ่งวัน มือของคุณคุณคือ เครื่องมือสำคัญของชีวิต เป็นมือที่ใช้ตลอดวัน ไม่มีเวลาหยุด ทุกๆวัน มือของคุณทำให้คุณได้เขียนหนังสือ กินอาหาร ใช้โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ อาบน้ำ แต่งตัว ใช้ห้องน้ำ หยิบสิ่งต่างๆ และถือเอาไว้ ทำทุกสิ่งเพื่อตัวคุณ ถ้าไม่ได้ใช้มือ คุณก็ต้องไปคอยขึ้นอยู่กับผู้อื่น ให้เขาทำโน่นทำนี่ให้ จงกล่าวว่า ขอบคุณแขน และมือ และนิ้วของฉัน คิดถึงประสาทสัมผัส อันน่าทึ่งของคุณสิ ประสาทสัมผัส การรับรู้รสชาติ ช่วยให้คุณเพลิดเพลินไปอย่างยิ่งขณะที่คุณกินและดื่ม หลายต่อหลายครั้ง ตลอดวัน คุณรู้ดีว่าเวลาเป็นวัน คุณจะสูญเสียประสาทสัมผัสในการลิ้มรส จนความสุขในการกินและการดื่มหายไป เมื่อไม่ได้รับรู้รสชาติของอาหารและเครื่องดื่ม จงกล่าวว่า ขอบคุณประสาทสัมผัส รับรู้รสชาติอันน่าทึ่งของฉัน ประสาทการรับกลิ่น ทำให้คุณได้รับประสบการณ์ในการได้กลิ่นหอมหวานของชีวิต เช่นกลิ่นดอกไม้ น้ำหอม ผ้าปูที่นอนสะอาดสะอาด อาหารที่กำลังปรุงร้อนร้อน ไฟที่กำลังลุกโชนในคืนหนาว อากาศในวันฤดูร้อน หญ้าที่เพิ่งตัดใหม่ๆ กลิ่นดินหลังฝนตก จงกล่าวว่า ขอบคุณประสาทสัมผัส รับกลิ่นอันยอดเยี่ยมของฉัน ถ้าคุณไม่มีประสาทสัมผัส คุณจะไม่มีวัน แยกว่าอะไรร้อน อะไรเย็น อะไรนุ่ม อะไรแข็ง หรืออะไรเรียบ อะไรหยาบ คุณจะไม่อาจรู้สึกถึงวัตถุใดๆ หรือแสดงความรัก หรือความรักทางกาย ประสาทสัมผัสทำให้คุณรู้สึกสัมผัสใครๆที่คุณรัก โดยการกอดให้อุ่น และรู้สึกสัมผัสมือของกับอีกหนึ่งคน เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต จงกล่าวว่า ขอบคุณประสาทสัมผัสอันมีค่าของฉัน คิดถึงปาฏิหาริย์แห่งดวงตา ซึ่งทำให้คุณมองเห็นใบหน้า คนที่คุณรักและเพื่อนๆของคุณ ได้อ่านหนังสือที่มีการตีพิมพ์หนังสือพิมพ์และอีเมล ดูโทรทัศน์ มองเห็นความงามของธรรมชาติ และที่สำคัญอย่างที่สุด การมองเห็น เส้นทางของคุณไปตลอดชีวิต แค่ปิดตาสักชั่วโมง และพยายามทำสิ่งที่คุณเคยทำเป็นปกติ แล้วคุณจะรู้สึกขอบคุณ ดวงตาของ จงกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับดวงตาที่ทำให้ฉัน มองเห็นทุกๆสิ่ง คิดถึงหูของคุณ ซึ่งทำให้คุณได้ยินเสียง ของตนเองและของคนอื่น ทำให้คุณ คุยกับใครๆ แต่ถ้าไม่มีหูและประสาท การได้ยิน คุณก็จะใช้โทรศัพท์ ได้ยินดนตรีฟังวิทยุ ได้ยินคนที่คุณรักคุย หรือ ได้ยินทุกสรรพเสียง ในโลกไม่ได้เลย จงกล่าวว่า ขอบคุณการได้ยินของฉัน และการใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของหมวดทั้งหมด และจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าคุณไม่มี สมอง ซึ่งคอยประมวลผล ข้อมูลมากกว่าหนึ่งล้าน ข้อมูลต่อวินาที โดยผ่านทางประสาทสัมผัส ทุกส่วนของคุณ เป็นเพราะสมองของคุณ จริงๆที่ทำให้คุณสัมผัสและประสาท และประสบกับ เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตได้ แถมยัง ไม่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ใดๆในโลกนี้ที่จะลอกเลียนแบบได้ จงกล่าวว่า ขอบคุณสมอง และ คิดถึงจิตใจอันงดงามของฉัน <coughs> คิดถึงเซลล์จำนวนแสนแสนล้านเซลล์ที่กำลังทำงานโดยไม่มีวันหยุดพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเจ็ดวัน เพื่อสุขภาพ ร่างกายและชีวิตของคุณ จงกล่าวว่า ขอบคุณ คิดถึงอวัยวะที่ช่วย ดำรงชีวิตของคุณ ซึ่งมันกำลังกลั่นกรอง ทำความสะอาด และทำทุกสิ่งในร่างกาย ให้ใหม่เอี่ยมอย่างต่อเนื่อง และ คิดถึงข้อเท็จจริงที่ว่า อวัยวะเหล่านี้ ต่างก็ทำหน้าที่โดยอัตโนมัติ โดยแม้คุณไม่ต้อง คอยคิดถึงจงกล่าวว่า ขอบคุณอวัยวะ ทั้งหลายที่ทำงานอย่างสมบูรณ์เพียบพร้อม <coughs> แต่ที่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ยิ่งกว่าการประสาทสัมการ กว่าประสาทสัมผัส ระบบใดหน้าที่ใดหรืออวัยวะอื่นๆในร่างกายเรา คือ อวัยวะที่เป็นหัวใจของคุณ หัวใจของคุณ ดูแลชีวิต ของอวัยวะอื่นๆ ทุกส่วนเพราะหัวใจนี่แหละที่ รักษาชีวิต ให้โลก ไหลเวียน ในทุกระบบในร่างกายของคุณ จงกล่าวว่าขอบคุณ หัวใจที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีของฉัน ต่อไปหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น หรือการ์ดสักใบและเขียนด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่
อ่านต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
และหนาบนนั้น
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆคนที่
ด้วยความสามารถของสุขภาพนี้เองที่ทำให้
เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมาก thank you for watching.
ฉันยังมีชีวิตอยู่